วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมาพบกับผมขจรศักดิ์บำรุงสิมานจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมาแล้วครับมาพร้อมที่จะนำเรื่องราวเสิร์ฟร้อนๆเลยนะฮะกับเรื่องราวทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมบางทีมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมก็พร้อมเสิร์ฟได้ไม่แพ้กันเลยนะครับนะก็ติดตามได้ทั้งหมดนี้กับรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับแล้วถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวของฟูจูเรียมครับนะฟูจูเรียมเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้นวัตกรรมแห่งอนาคตแห่งแรกของไทยครับพร้อมทดลองเปิดให้บริการนะซึ่งเปิดไปแล้วล่ะนะครับใครที่ไปมาแล้วก็บอกกันเข้ามาได้นะว่าเป็นไงบ้างเปิดนะเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาครับนะแล้วก็สามารถที่จะใช้บริการในช่วงเวลาทดลองนี้ได้นะไปจนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมนะครับ นี้นะครับนี้นะไม่ใช่ศกหน้านะศกนี้นะสิบสามกรกฎาคมศกนี้นะครับนะก็ใครที่ไปมาแล้วก็นะช่วยแชร์กันเข้ามาได้แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสนะยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสนะฟูตูเรียมนะศูนย์เรียนรู้นวัตกรรมแห่งอนาคตแห่งแรกของไทยเนี่ยก็ลองมาติดตามรับฟังตรงนี้ก่อนนะแล้วก็นะเผื่อลองตัดสินใจดูในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของ Service Robot ครับนะ Service Robots นะครับหุ่นยนต์บริการนะครับใช้ Generation เอ่อขออภัย Generative เอ ไอ นะครับก็เลย Gen เอ ไอ เนี่ยถ้าเคยได้ยินนะครับพูดคุยได้เสมือนตุเอ่อผู้ช่วยตัวจริงเลยล่ะอ่าเดี๋ยวมาติดตามกันเนาะว่าเขาใช้กันอย่างไรในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทยาโลกครับมีเรื่องราวของแผ่นฟิล์มพลังงานแสงอาทิตย์ครับเปลี่ยนทุกพื้นผิวเป็นแหล่งพลังงานเอ่อแหล่งผลิตไฟฟ้าครับเอ๊ะเขาเปลี่ยนกันยังไงเนาะนะเปลี่ยนทุกพื้นผิวให้กลายเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้ากันอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทยาโลกกันช่วงนี้ไปกันเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับกับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นเช่นเคยช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวของฟูจูเรียมครับคุณผู้ฟังฟูตูเรียมคืออะไรนะใครที่ไม่ฟังต้นรายการนะครับหรือว่าใครที่เปิด skip มาเรื่อยๆมาจนถึงวิทย์หน้าหนึ่งนะแต่ยังไม่ ยังไม่ทันได้ฟังต้นรายการนะก็ต้องบอกว่าฟูตูเรียมเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้นวัตกรรมแห่งอนาคตและทดสอบด้านอาชีพนะครับทักษะแห่งแรกของไทยนะครับและอาเซียนเลยนะนะครับอขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับหรืออพวชหรือถ้าย่อภาษาอังกฤษก็ เอ็น เอส เอ็ม นะครับซึ่งได้เปิดให้บริการเป็นการทดลองเปิดนะครับคุณผู้ฟังเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับและถ้าใครยังไม่มีโอกาสได้ไปลองใช้มีโอกาสลองใช้อยู่นะครับนะเพราะว่าจะเปิดทดลองเนี่ยไปจนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งพบ Job World ครับจัดแสดง ยี่สิบเจ็ด อาชีพต้นแบบในยุคปัจจุบันถึงอนาคตให้เยาวชนทดลองนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยสวมบทบาทแต่ละอาชีพเลยนะพร้อม Seven Innovation World นะครับโชว์นวัตกรรมการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ด้วยนะนะน่าสนใจอย่างยิ่งนะสำหรับเรื่องราวของศูนย์เรียนรู้นวัตกรรมแห่งอนาคตแห่งแรกของไทยและอาเซียนเลยนะครับเขาว่ากันแบบนี้นะอามาติดตามในส่วนรายละเอียดตรงนี้กันนะครับเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รวินระวิวงศ์ครับ ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวชหรือว่าย่อเป็นภาษาอังกฤษก็คือ เอ็น เอส เอ็ม ครับแถลงข่าวการทดลองเปิดให้บริการฟูตูเรียมศูนย์นวัตกรรมแห่งอนาคตพิพิธภัณฑ์แห่งที่ห้านะครับของ เอ็น เอส เอ็ม โดยมีดอกเตอร์กนิกาเฉินรองผู้อำนวยการนะครับอพวชนะร่วมแถลงนะว่าขณะนี้ฟูตูเรียมศูนย์นวัตกรรมแห่งอนาคตของ เอ็น เอส เอ็ม นะได้ทดลองเปิดให้บริการแล้วอย่างที่บอกครับก็คือเปิดมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะครับเปิดทดลองไปจนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับเพื่อทดสอบระบบและการให้บริการต่างๆเพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาก่อนเปิดให้บริการจริงในช่วงปลายปีนี้ครับทั้งนี้แนวคิดของการจัดตั้งฟูตูเรียมเนี่ยเกิดขึ้นนะครับไม่ได้เกิดขึ้นกันช่วงนี้เนาะแต่เกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้วครับคุณผู้ฟังนะสิบปีที่แล้วเลยโดย เอ็น เอส เอ็ม ซึ่งทำหน้าที่สร้างความตระหนักและแรงบันดาลใจด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสำหรับ เยาวชนนะครับซึ่งมองว่าอนาคตของไทยนะจะต้องขับเคลื่อนด้านวิทยาศาสตร์ขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละนะครับแล้วก็เทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมทั้งอุตสาหกรรมเป้าหมายของไทยซึ่งแน่นอนว่านะก็ต้องผลิตแรงงานคุณภาพสูงเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งต้องทำแบบครบวงจรเลยทั้งโรงเรียนมหาวิทยาลัยภาครัฐภาคเอกชนนะแล้วก็อื่นๆนะครับดังนั้นฟูตูเรียมจึงได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นนะเพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านนวัตกรรมและทดสอบด้านอาชีพทักษะแห่งแรกของไทยและยังถือเป็นแห่งแรกของอาเซียนอีกด้วยนะคุณผู้ฟังนะซึ่งผู้อำนวยการ เอ็น เอส เอ็ม นะครับกล่าวต่อว่าได้ตั้งใจให้ฟูตูเรียมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ของ เอ็น เอส เอ็ม ที่จะช่วย จะปลูกฝังนะให้เยาวชนมีความรักและแรงบันดาลใจในวิทยาศาสตร์จากการนำเสนอด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ผ่านนิทรรศการกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ต่างๆที่ชวนให้ค้นพบหาคำตอบลงมือทำโดยเฉพาะโซน Job World นะครับที่เป็นการแนะแนวเส้นทางอาชีพในปัจจุบันต่อเนื่องไปถึงอนาคตซึ่งเป็นอาชีพที่เชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์โดยจะจัดแสดงใน ยี่สิบเจ็ด อาชีพต้นแบบนะครับให้เยาวชนได้มาทดสอบสวมบทบาทในแต่ละอาชีพนะประกอบด้วยนักพัฒนาสายพันธุ์วิศวกรเกษตรอัจฉริยะนักปฏิบัติการโรงเรือนระบบปิดวิศวกรเครื่องกลนะครับนักออกแบบยานยนต์นักวางแผนระบบโลจิสติกวิศวกรพลังงานแสงอาทิตย์วิศวกรพลังงานนักธรณีวิทยาปิโตรเลียมเชฟอาหารรักโลกนักวิทยาศาสตร์การอาหารนักพัฒนาบรรจุภัณฑ์อาหารนักออกแบบผลิตภัณฑ์นักออกแบบ character ก็มีนะแล้วก็นักออกแบบเครื่องประดับนักจัดการภัยพิบัตินักวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ นักฉุกเฉินการแพทย์นักพัฒนาซอฟต์แวร์เจ้าหน้าที่สืบสวนนิติวิทยาดิจิทัลวิศวกรหุ่นยนต์วิศวกรดาวเทียมวิศวกรซ่อมบำรุงอากาศยานนะครับนักภูมิสารสนเทศนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางนักคิดค้นยาแล้วก็วิศวกรชีวการแพทย์นะครับซึ่งนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รวินนะครับบอกว่าใน ยี่สิบเจ็ด อาชีพต้นแบบนะครับจะมีห้องจำลองในแต่ละอาชีพแล้วก็ให้ทดลองฝึกประสบการณ์นะอย่างเช่นห้องออโตโม ห้อง Automobile แล้วก็ and Transportation Hub นะครับซึ่งเป็นศูนย์วิศวกรรมยานยนต์และการขนส่งนะฮะก็จะเน้นอาชีพที่ตอบโจทย์อุตสาหกรรมยานยนต์และการขนส่งในอนาคตอาชีพตัวอย่างนะอย่างเช่นวิศวกรเครื่องกลนักออกแบบยานยนต์และนักวางแผนระบบโลจิสติกหรือห้อง Energy Laboratory นะครับเป็นห้องปฏิบัติการพลังงานนะครับนะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังงานสะอาดและการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะครับอาชีพตัวอย่างอย่างเช่นวิศวกรพลังงานแสงอาทิตย์วิศวกรพลังงานและนักธรณีวิทยาปิโตรเลียมนะแล้วก็อื่นๆนะครับเมื่อเยาวชนได้เข้ามาทดสอบจะได้รู้นะครับว่าตัวเองถนัดหรือชอบในอาชีพใด ซึ่ง Job World จะมีคำตอบให้กับเยาวชนทุกคนเลยแม่น่าสนใจนะ Job World นะครับ นอกจากนี้ยังมีโซน Innovation World นะครับ จะแสดงนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสู่การพัฒนาชีวิต ความเป็นอยู่ของมนุษย์ เตรียมความพร้อมที่จะรับความเปลี่ยนแปลงนะอันหลากหลายนะครับของสังคมในอนาคต จะแสดงนิทรรศการทั้งหมด เจ็ด แกลเลอรี่นะครับ ได้แก่นะแกลเลอรี่แรกเลยก็คือนวัตกรรมการขนเอ่อคมนาคมขนส่ง สัมผัสความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านระบบขนส่งได้พลิกโฉม การเดินทางไปสู่ยุคใหม่ที่มีประสิทธิภาพเหนือระดับครับ อ่าแกลเลอรี่ต่อมาเลยนะก็คือนวัตกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติก้าวสู่โลกแห่งหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ สัมผัสนวัตกรรมที่พลิกโฉมวิถีชีวิตมนุษย์ ที่ซึ่งเครื่องจักรและปัญญาประดิษฐ์ทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของเรานั่นเองนะครับ ต่อมาเลยก็คือนวัตกรรมการจัดการภัยพิบัติ ความท้าทายแห่งการจัดการภัยพิบัติ ร่วมสำรวจเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ช่วยทำนายป้องกันและรับมือกับภัยพิบัติต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อโลกของเรานะครับอ่าอย่างที่สี่หรือว่าอ่าแกลเลอรี่ที่สี่นะครับก็คือนวัตกรรมพลังงานหมุนเวียนนะครับ เปิดมุมมองใหม่นะสู่อนาคตพลังงานที่ยั่งยืนนะครับแกลเลอรี่ที่ห้านะแกลเลอรี่ที่ห้าเลยเป็นนวัตกรรมเกษตรอัจฉริยะครับ นะเปิดโลกแห่งเกษตรอัจฉริยะผ่านนวัตกรรมล้ำสมัยที่ผสานเทคโนโลยีเข้ากับการเพาะปลูกเพื่อสร้างระบบการเกษตรที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืนนะครับแกลเลอรี่ที่หกนะครับก็คือนวัตกรรมเทคโนโลยีชีวภาพและนาโนเทคโนโลยี การเดินทางของเทคโนโลยีชีวภาพและนาโนคือเรื่องราวแห่งความก้าวหน้านะครับที่เชื่อมโยงกับเอ่อเชื่อมโยงนวัตกรรมเข้ากับการดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตของมนุษย์ และแกลเลอรี่ที่เจ็ดนะครับก็คือนวัตกรรมอวกาศและการบิน พื้นที่แห่งแรงบันดาลใจที่ถ่ายทอดเรื่องราวการเดินทางของไทยสู่อุตสาหกรรมแห่งอนาคต ที่เน้นย้ำถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมอวกาศเพื่อผลักดันให้ไทยก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางการบินระดับภูมิภาคครับ ซึ่งผู้อำนวยการ เอ็น เอส เอ็ม หรือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รวินนะครับ ก็ได้บอกนะครับนะได้บอกตรงนี้ไว้นะครับว่า นะเรื่องราว นะครับนะเรื่องราวของ นะครับนะกลุ่ม เป้าหมายนะครับกลุ่มเป้าหมายเลยนะของฟูตูเรียมนะครับเป็นเด็กและเยาวชนนะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มเด็กโตระดับมัธยมศึกษาตอนต้นแล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับที่พอ มีพื้นฐานความรู้ด้านวิทยาศาสตร์มาแล้วนะจะได้ประโยชน์สูงสุด อีกกลุ่มเลยอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับนะกลุ่มนี้สำคัญเลยก็คือกลุ่มคุณครูแนะแนวนี่แหละนะครับเพื่อนำไปแนะนำเด็กกับเส้นทางอาชีพที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังมีกลุ่มมหาวิทยาลัยและกลุ่มอุตสาหกรรมอีกด้วยนะครับโดยในช่วงการทดลองเปิดให้บริการนี้นะครับนะใครก็ตามคุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจนะก็สามารถจองผ่านระบบรับจองของ เอ็น เอส เอ็ม ได้ซึ่งจะมีการเก็บค่าบริการในราคาย่อมเยานะและต้องขอความร่วมมือนะครับในการให้ความคิดเห็นเพื่อนำไปปรับปรุงการให้บริการก่อนเปิดให้บริการจริงครับสำหรับราคาเข้าชมนิทรรศการ Innovation World ราคาปกติครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็สามร้อยบาทนะถ้าเป็นเด็กนะครับน้องๆหนูๆเลยเด็กเลยนะหนึ่งร้อยบาทครับช่วงเปิดรอบพิเศษเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะราคากิจกรรมนะ Job World นะครับอันนี้เฉพาะเด็กอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปนะครับถ้าเป็นเด็กนะเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็ตามก็ราคาเท่ากันเลยก็คือสามร้อยบาทนะครับแต่ว่าในช่วงเปิดรอบพิเศษเนี่ยลดละลดราคาพิเศษเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังท่านไหนนะหรือว่าน้องๆหนูๆที่น่าสนใจนะฮะอยากที่จะเข้าไป นะครับรับชมใน ศูนย์เรียนรู้นวัตกรรมแห่งอนาคตแห่งแรกของไทยและของอาเซียนเนี่ยแหละนะก็สามารถนะครับไปจองได้เลยนะจองเข้าชมกันได้ที่ tickets นะ ticket dot n s m dot o r dot t h ย้ำอีกครั้งครับ ticket ที่ว่าตั๋วเนี่ยแหละนะ ticket dot n s m dot o r dot t h ครับซึ่งศูนย์นวัตเอ่อขออภัยนะศูนย์เรียนรู้นวัตกรรมแห่งอนาคตแห่งแรกของไทยเนี่ยแหละนะครับเปิดให้บริการนะครับเฉพาะวันอังคารถึงวันศุกร์ครับเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาและวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ครับก็ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับนะซึ่งสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับคุณผู้ฟังที่หมายเลขนี้เลยนะครับ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า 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 ย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า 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 ต่อ สอง หนึ่ง สอง สอง ถึง สอง หนึ่ง สอง สาม นะครับอ่ะย้ำอีกทีก็ได้นะครับ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า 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 ต่อ สอง หนึ่ง สอง สอง ถึง สอง หนึ่ง สอง สาม ครับหรือติดตามได้ทาง Facebook Fanpage นะครับพิมพ์คำว่า เอ็น เอส เอ็ม Thailand นะง่ายๆเลย เอ็น เอส เอ็ม Thailand นี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวของฟูตูเรียมศูนย์เรียนรู้นวัตกรรมแห่งอนาคตแห่งแรกของไทยช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของ Service Robots ครับหุ่นยนต์บริการใช้ Gen เอ ไอ เนี่ยพูดคุยได้เสมือนผู้ช่วยตัวจริงเดี๋ยวมาติดตามกันต่อกับวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับสำหรับคุณผู้ฟังมีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับได้ไม่ยากนะทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP Live ครับแล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่กันได้เลยหรือไว้หนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ไม่ว่าจะติชมแนะนำนะหรือจะนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสะดวกช่องไหนไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่ฟังคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะเรื่องราวของ นะครับ Service Robots นะครับหุ่นยนต์บริการนะครับ ใช้ Gen เอ ไอ นะพูดคุยได้เสมือนผู้ช่วยตัวจริงเลยล่ะจากผู้ช่วยแพทย์ในช่วงยุคโควิด สิบเก้า ครับสู่หุ่นยนต์บริการอัจฉริยะครับหรือว่า Service Robots นะครับก็ตรงตัวเลยนะที่สามารถพูดได้เดินได้และช่วยเหลือเราได้จริงเลยครับพบกับนะเบื้องหลังครับวันนี้จะมาพบกับเบื้องหลังความสำเร็จของหุ่นยนต์ไทยที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรจากสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามนะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับนะพร้อมเปิดมุมมองใหม่สู่อนาคตแห่งเทคโนโลยีกับแผนการพัฒนานะครับ Humanoid นะครับด้วยฝีมือคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนายนรวิทย์หนังสือครับวิศวกรจาก
สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
หรือ เอฟ ไอ บี โอ เนี่ยนะบอกว่าหุ่นยนต์บริการนะหรือว่า Service Robots นะครับที่ได้พัฒนาขึ้นนั้นเนี่ยมีหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้ข้อมูลต่างๆหรือเรียกว่าเป็นหุ่นยนต์รับแขกโดยสามารถโต้ตอบกับมนุษย์เพื่อให้ความช่วยเหลือและความบันเทิงนะครับย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับหุ่นยนต์บริการถูกนำไปประยุกต์ใช้ในวิกฤตการณ์นะวิกฤตการณ์โรคโควิด สิบเก้า ครับในช่วงนั้นบุคลากรทางการแพทย์มีไม่เพียงพอต่อการรับมือนะจึงมีการนำหุ่นยนต์บริการเข้าไปใช้นะเข้าไปช่วยในงานนะอย่างเช่นเสิร์ฟอาหารเครื่องดื่มหรือยารักษาโรคแทนโดยหุ่นยนต์ต้นแบบที่ถูกพัฒนาขึ้นนะได้ส่งไปยังโรงพยาบาล เจ็ดถึงแปด แห่งทั่วประเทศนะครับเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์จากนั้นได้นำเทคโนโลยีไปต่อยอดเพิ่มศักยภาพให้ทำงานได้มากขึ้นการพัฒนาหุ่นยนต์เกี่ยวข้องกับการบูรณาการหลายส่วนประกอบและก็เทคโนโลยีนะครับนายนรวิทย์เนี่ยนะบอกว่าเริ่มตั้งแต่ส่วนต่อประสานผู้ใช้นะครับโดยหน้าตาของหุ่นยนต์นะจะใช้เทคโนโลยีที่ มีลักษณะเดียวกับการเขียนเว็บไซต์นะครับแต่ว่ามีการฝังในส่วนของการใส่หน้าตานะเพื่อทำให้ผู้ใช้งานกดหน้าจอและสะดวกสบายขึ้นครับนอกจากนี้ครับยังเชื่อมต่อกับส่วนควบคุมฟังก์ชันหลักของหุ่นยนต์นะอย่างเช่นความสามารถในการพูดที่พัฒนาให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถพูดได้จริงๆครับรวมไปถึงการเคลื่อนที่โดยระบบระบุพิกัดสามารถตั้งค่าตำแหน่งของหุ่นยนต์บนแผนที่ได้นะครับซึ่งได้เชื่อมต่อกับฮาร์ดแวร์ต่างๆอย่างเช่น LiDAR มอเตอร์หรือว่ากล้องสามมิติครับซึ่งการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ครับก็คือเราเอาตำแหน่งหุ่นยนต์มาแล้วกำหนดตำแหน่งปลายทางที่ผู้ใช้ได้ป้อนนะครับมันก็จะคำนวณว่าระยะทางที่สั้นที่สุดจาก A ไปจุดเออจากจุด A ไปจุด B เนี่ยนะครับโดยที่ไม่ขนไม่ชนสิ่งกีดขวางหรือชนกับใครไป ทางไหนได้บ้างนะครับนะไปทางไหนได้บ้างนะนอกจากนี้ครับทีมวิศวกรยังได้นำ Gen เอ ไอ เนี่ยแหละมาใช้ในการพัฒนาหุ่นยนต์ทำให้ตัวหุ่นยนต์เนี่ยสามารถที่จะพูดได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นด้วยซึ่งขณะนี้ทางทีมวิศวกรยังเน้นภาษาไทยเป็นหลักด้วยนะแต่ภาษาอังกฤษก็ยังคงมีความสำคัญและอาจจะพัฒนาต่อต่อไปนะครับ นายนรวิทย์บอกว่าปัจจุบันกำลังผลักดันการพัฒนาหุ่นยนต์ Humanoid เนี่ยโดยหวังให้เป็นหุ่นยนต์ Human อ่า Humanoid นะครับตัวแรกในไทยที่จะเป็นฝีมือของคนไทยพัฒนาเองทั้งระบบเลยครับหุ่นยนต์ไทยกำลังก้าวไปไกลกว่าที่เคยไม่เพียงแค่ช่วยงานมนุษย์ครับแต่ยังสะท้อนศักยภาพของคนไทยในการสร้างสรรค์เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าพร้อมก้าวสู่โลกเอ่อเวทีโลกได้ในอนาคตเลยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยเรื่องราวของ Service Robots นะครับหุ่นยนต์บริการใช้ Gen A ใช้ Gen เอ ไอ เนี่ยแหละนะพูดคุยได้เสมือนผู้ช่วยตัวจริงเลยล่ะนะครับนี่คือวิทย์ทั่วไทยครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิสดารโลกครับเรื่องราวของนะแผ่นฟิล์มพลังงานแสงอาทิตย์ครับเปลี่ยนทุกพื้นผิวเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าครับนะเรื่องราวนี้น่าสนใจอย่างไรนั้นเดี๋ยวมาตามฟังกันต่อกับวิสถานโลกกันครับ ช่วงวิสถานโลก วิสถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้วิสถานโลกครับมีงานวิจัยใหม่ครับจากมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์นะคิดค้นแผ่นฟิล์มเซลล์แสงอาทิตย์แบบยืดหยุ่นซึ่งเป็นการพัฒนาพลังงานแสงอาทิตย์ที่นะมีประสิทธิภาพและต้นทุนต่ำครับมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์ครับสถาบันอุดมศึกษาเน้นวิจัยในสหราชอาณาจักรครับร่วมมือกับบริษัทพลังงานในสหราชอาณาจักรทำการวิจัยและพัฒนาแผ่นฟิล์มเซลล์แสงอาทิตย์นะครับ ชนิดใหม่นะโดยใช้สารกึ่งตัวนำนะครับเพอรอฟสไกนะสารกึ่งตัวนำเพอรอฟสไกนะนะครับซึ่งแตกต่างจากเซลล์แสงอาทิตย์แบบเดิมนะโดยงานวิจัยนี้ได้รับการตีพิมพ์ในเว็บไซต์วารสาร เอ ซี เอส Applied Energy Materials นะครับเทคโนโลยีการผลิตแผ่นฟิล์มพลังงานแสงอาทิตย์นะกำลังปฏิวัติวงการพลังงานสะอาดด้วยการลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มประสิทธิภาพโดยงานวิจัยได้บอกนะว่าแผ่นฟิล์มแบบบางนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้บนพื้นผิวที่หลากหลายและใช้งานได้ทั้งในเมืองและพื้นที่ห่างไกลครับช่วยให้การเข้าถึงพลังงานสะอาดเป็นไปได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้ครับกระบวนการผลิตยังลดใช้ลดการใช้ทรัพยากรและพลังงานนะซึ่งส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีนี้ไม่เพียงนำมาใช้ในอุตสาหกรรมพลังงานแสงอาทิตย์นะครับแต่ยังเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคทั่วไปที่ต้องการพลังงานที่ยั่งยืนและมีราคาที่จับต้องได้ในอนาคตครับเซลล์แสงอาทิตย์ในรูปแบบแผ่นฟิล์มที่มีความยืดหยุ่นและมีน้ำหนักเบาเนี่ยสามารถนำไปใช้กับพื้นผิวต่างๆนะครับอย่างเช่นหลังคาบ้านและพื้นผิวอื่นๆที่โดยปกติแล้วไม่สามารถรับน้ำหนักแผงโซลาร์เซลล์ได้และยิ่งเมื่อมีต้นทุนที่ต่ำนะจะมีจะยิ่งช่วยเสริมนะส่งเสริมนะการใช้แผ่นเซลล์แสงอาทิตย์รูปแบบใหม่นี้มากขึ้นซึ่งจะช่วยส่งเสริมการขับเคลื่อนการผลิตพลังงานสะอาดที่ยั่งยืนเพื่อทดแทนเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับเทคโนโลยีเซลล์แสงอาทิตย์แบบใหม่นี้นะหลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่หายากและมีราคาแพงนะครับโดยมีการปั๊มร่องรอยเอ่อปั๊มร่องเนี่ยขนาด หนึ่งจุดห้า ไมโครเมตรนะครับลงในฟิล์มพลาสติกทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้โลหะหายากนะมีความคุ้มต้นทุนนะปรับขนาดได้และยั่งยืนโดยโครงสร้างที่ได้เปรียบของแผ่นฟิล์มที่มีความยืดหยุ่นนะครับก็คือสามารถติดบนพื้นผิวใดๆก็ได้เลยนะเนื่องจากมีน้ำหนักเบาครับเซลล์แสงอาทิตย์สามารถส่งมอบประสิทธิภาพที่เสถียรได้สูงถึง สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันได้มีการวิจัยเพิ่มเติมนะครับและปรับปรุงการผลิตต่อไปเพื่อทำให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นโดยเทคโนโลยีนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่มีแนวโน้มที่ดีอย่างยิ่งนะในการส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์และการนำเทคโนโลยีไปใช้ในเชิงพาณิชย์เลยนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นเป็นประโยชน์นะกับเรื่องราวของแผ่นฟิล์มพลังงานแสงอาทิตย์นะเปลี่ยนทุกพื้นผิวเป็นแหล่งพลังเอ่อแหล่งผลิตไฟฟ้าได้เลยนะครับนะก็เรียกว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีนะครับสิ่งที่เป็นนวัตกรรมนะสิ่งประดิษฐ์นะเพื่อที่จะช่วยนะครับให้เกิดการปฏิวัติ นะปฏิวัติอย่างเนี้ยอย่างแผ่นฟิล์มพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะก็เป็นการ นะครับ ปฏิวัติวงการพลังงานสะอาดเนี่ยแหละนะครับหรือว่างานชิ้นอื่นๆที่เคยนำเสนอกันไปงานนวัตกรรม นะครับต่างๆหรือว่างานสิ่งประดิษฐ์ที่มาช่วยลดโลกร้อนเนี่ยมีหลากหลายเลยมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ นะนะครับนะทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยทีเดียวนะมีเยอะแยะเลยนะครับนะแผ่นฟิล์มพลังงานแสงอาทิตย์ก็เป็นน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่จะเปลี่ยนทุกพื้นผิวเนี่ยแหละนะให้กลายเป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของวิศราโลกท้ายรายการครับคุณผู้ฟังที่อยากจะติดตามรับชมรับฟังรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ไม่ยากครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live ครับเข้ามาแล้วมีหลากหลายรายการให้เลือกติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับนะคุณผู้ฟังชอบรายการไหนตอนไหนก็คลิกเอ่อคลิกเข้าไปที่คลิปนั้นๆเลยนะครับคลิกเข้าไปแล้วนะครับก็จะสามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับและถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้นี่เองครับนะแล้วก็คุณผู้ฟังครับสามารถที่จะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้ผ่านทาง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP เอฟ บี ย้ำอีกครั้งนะครับ RMUTP เอฟ บี B Bird นะครับตัวสุดท้ายนะตัวอักษรตัวสุดท้าย บี บี Bird นะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์ก็จดจำนะครับจดจำได้ตรงนี้ก็คือ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับนะทั้ง Facebook ทั้งเว็บไซต์ก็ไปติดตามข่าวสารกันได้อาจจะมีเรื่องราวของการรับสมัครนักศึกษาใหม่นะหรือว่าจะมีการ ฝึกอบรมเวิร์กช็อปอะไรนะเกี่ยวข้องกับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครก็ไปติดตามกันได้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าราชมงคลพระนครมหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยีนวัตกรรมและการบูรณาการนั่นเองนะครับและน้องๆนักศึกษาครับนะไม่พลาดเลยนะครับนะใครที่มาเรียนที่นี่ก็ต้องบอกว่าเรียนที่ไหนก็เรียนได้ครับนะแต่ว่าเรียนที่ราชมงคลพระนครต้องมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่มกำลังใจให้กับเด็กๆนักเรียนเออเด็กๆนักศึกษาที่นี่นะที่มาเรียนราชมงคลพระนครของเรานั่นเองนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนทุกๆฝ่ายนะครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้ากับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้สำหรับวันนี้ผมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด